สวัสดีค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็เลยมีความคิดอันนี้ผุดขึ้นมาในหัวกันเลยค่ะ ว่าคุณจะได้รับของขวัญปีใหม่จากจักรวาล ของขวัญปีใหม่จากจักรวาลจะเป็นเรื่องอะไรคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานก่อนนะคะ เพื่อการเป็นเพื่อเป็นการยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ มองหาทางออก พลังงานของคุณที่กำลังมีความคิด มีปัญหา ต้องการการแก้ไข ต้องการที่จะหาทางออก ต้องการหาสิ่งดีๆ เพื่อให้ตัวเองได้สำเร็จ กำลังอยู่ในช่วงของการพินิพินิจพิจารณา ไตร่ตรอง วิเคราะห์ ว่าทางไหนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูสิคะว่าของขวัญจากจักรวาลในช่วงปีใหม่นี้จะเป็นอะไรคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าของขวัญปีใหม่จากจักรวาลจะเป็นเรื่องอะไรคะ คุณกำลังคิดใคร่ครวญไตร่ไตร่ตรองหลายๆเรื่องอยู่นะ นี่ไง ปัญหารุมเร้ามากเลย หลายเรื่องมากๆ กำลังพิจารณาดูว่าตรงไหนที่จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณใช่ไหมคะ กำลังคิดอยู่ใคร่ครวญไตร่ตรอง ความคิดแบบว่าสับสนวุ่นวายขัดแย้ง ยังคิดหาหนทางไม่ออก ว่าจะทำอย่างไรดีกับปัญหานี้นะคะ รู้สึกเครียดมากเลย จักรวาลบอกว่าคุณเครียดมากตอนนี้ มีปัญหามาก รุมเร้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะ ของขวัญจากจักรวาลจะเป็นอะไรคะ ในช่วงปีใหม่นี้ ชัดเจนมากเลยค่ะ คุณจะหาทางออกได้ คุณจะคิดได้ เพราะคุณมีความชัดเจนอยู่ในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีปัญญา คุณเป็นคนที่มีวิจารณญาณ คุณเป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน ต่อให้คุณปวดหัวมากๆจากปัญหาพวกเหล่านี้นะคะ ทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ เพราะความที่คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ชาญฉลาด ใคร่ครวญ ทุกอย่างกำลังจะมีทางออกสำหรับคุณนะคะ ในปีใหม่นี้ นี่ไงคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณ จะมุ่งมั่นและฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้ในปีใหม่นี้อย่างแน่นอนค่ะ จักรวาลยืนยันนะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ